สวัสดีครับมาพบกับรายการสั๊นสั้น อี พี ห้าสิบแปด ไม่ตรวจไม่เติดไม่อะไรทั้งนั้นนะครับผม แล้วก็ไม่ผวนด้วยนะฮะ รายการสั้นๆเป็นรายการที่เอามุกสั้นๆมีมสั้นๆรูปภาพสั้นๆเก่าๆในคลังรูปภาพของผมนะครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react แบบสั้นๆนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์นี้ครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมพวกเราฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับวันนี้มีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจและอะไรน่าสนใจมากกันบ้างครับเจอกันทุกวันอาทิตย์วันเสาร์ <laughs> จริงๆทุกวันแหละอาทิตย์และเสาร์อะไรล่ะ เออไป ผมขอวิเคราะห์แบบนี้แล้วกันนะครับจากผู้ชายปกติทั่วไปหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันห้าสิบสองสัปดาห์ผู้ชายเช่นเรากินข้าววันละสามครั้งสามคูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ดครั้งต่อสัปดาห์ต้องการมีเซ็กสองครั้งต่อสัปดาห์ภายในหนึ่งปีเราจะกินข้าวทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบสอง ครั้งและต้องการมีเซ็กหนึ่งร้อยสี่ครั้งถ้าเราคิดราคาค่าอาหารตามตลาดโดยเอาค่าเฉลี่ยเมื่อเช้ากลางวันเย็นแล้วจะตกเดือนมื้อละห้าสิบบาทคิดราคาไปนวดแบบถูกๆครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทย้ำแบบถูกและคุณภาพดีอ่าเพราะฉะนั้นหนึ่งปีเราจะเสียค่าใช้จ่ายค่าอาหาร ห้าหมื่นสองพันหกร้อย บาทค่าหมอนวด หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทในราคานี้ยังไม่ได้รับถึงมื้อของการกินนอกบ้านหรือไม่ได้ทำเองเพราะฉะนั้นถ้าหากเราต้องการประหยัดเงินในอนาคตควรเลือกผู้หญิงที่เก่งเรื่องเซ็กนะครับ อ๋อ กูว่าเพิ่งอ่านจนจบ สุดยอดฮะ สุดยอดแห่งไลฟ์โค้ดเลยฮะ <laughs> ใช่ไหมไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะลงกับอันเนี้ยอยากหยอกขำๆนะฮะอันนี้อันเก่าแล้วนะ อย่างชอบเลยว่ะวิธีคิดเนี้ยเออแหวกแนวตรรกศาสตร์ธุรกิจหรือทุกอย่างหมด แหวกทุกแนวเออมีสามีภรรยาคู่หนึ่งต้องการตั้งชื่อลูกของตัวเองจึงไปหาพระที่วัดแห่งหนึ่งพระเลยบอกอ้อต้องการตั้งชื่อลูกมาถูกที่แล้วโยมมันมีหลายวิธีแต่มีวิธีหนึ่งถือว่าเป็นสิริมงคลมากคือการนำเอาคำนำหน้าชื่อของแม่และคำหน้าชื่อของพ่อมารวมกันเป็นชื่อลูกว่าแต่แม่ชื่อว่าอะไรล่ะแม่ชื่ออับสรค่ะฝ่ายหญิงตอบแล้วพ่อล่ะหลวงตาถามปรีดาฝ่ายชายเลยตอบไปหลวงพ่อจึงพูดขึ้นงั้นชื่อลูกก็ต้องชื่อ ชื่อแม่ว่าอับสรชื่อพ่อปีดา อับอะไรนะ เออ <laughs> รีบไปให้ไกลเลยฮะ เอาซับสะกดซะเหมือนด้วย อันนี้เป็นแค่ joke นะครับย้ำแค่ joke ไม่ใช่ข้าวต้มเออเมื่อคุณปล่อยให้ผู้ชายเลี้ยงลูกคนเดียว จะปัดอะไรไม่รู้แต่โดนหน้าตัวเองเต็มๆและลูกก็เหมือนจะจ้วงด้วยนะ แบบทุลักทุเลนะฮะ เออ ไม่รู้ใครไม่รู้ลูกใครเป็นลูกใครเป็นพ่อหรือว่าใครต้องดูแลใครหรือเลี้ยงใครวะเนี่ย ครับ เช่นกูละหนึ่ง มีป้ายครับเขียนรับแก้ผ้าเปลี่ยนซิปตึ๊ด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 โอ้ไม่ต้องรับหรอกผมก็แก้ได้ เคยเป็นไหม ถนัดเลยของเนี้ย <laughs> โอ้ยถึงผ้าในการตัดเย็บเวลามีปัญหาอะไรเงี้ยเออมันง่ายมันได้มันไม่มีอะไรต้องมาปิดหรือว่าต้องมานั่งทำอะไรเป็นอะไรขนาดนั้น เออแถเก่งเนาะ เดินทางบ่อยช่วงนี้ฮะสมองสมองเลยรู้สึกว่ามันกระทบกระเทือน <laughs> เลยรู้สึกว่ามันมันมันเหนื่อยเออคำถามคือเวลามึงออกมึงออกไงวะ มึงเหาะแบบเคาน์เตอร์ไม้ไผ่เหรอ บอกตรงกูเล่นพวกรูบิกหรือเล่นอะไรยังไม่หนักเท่านี้เลย เออเวลาแบบสมมติคันที่สีแดงจะออกแม่งออกไงวะ อย่าบอกนะมันขี่กันออกอะ แม่งหนักกว่าจับปูใส่กระด้งอีกนะมึงอันเนี้ย <laughs> โจทย์อย่างยากเลยกูยอมมาได้วะเอาละครับเมื่อเพื่อนบอกว่าออกรถฟอร์ดมัดแตงครับ อย่างเท่เอาไว้ข้างหน้าด้วยนะ มัดแตงของแท้ มีมะละกอผสมเลยมึง โอ้โหตำแน่อร่อยเนี่ย เมื่อคุณอยากติดกล้องวงจรปิดแต่ลืมไปว่าก็มีกล้องวงจรอยู่ตรงนี้ เอออันนี้ตามอารมณ์ของแม่ง บางทีก็อยู่ตรงนี้บางทีก็ไปอยู่ที่อื่นฮะ ติดที่มึงง่ายกว่า <laughs> หรือติดตามตัวของน้องง่ายกว่าเยอะครับแปลกจังอยู่ดีก็หายปวดคอและเขียนว่าฝังเข็มสมัยดึกดำบรรพ์ เขาจะล่าฮะ <laughs> เขาได้ฝังเข็มไงพี่ เออสุดยอดเนาะผมยังชอบเลยขายหัวเราะสมัยก่อนมันก็อย่างน้อยมันก็เอาเป็นแก๊กได้ เป็นฟิลกรุณาขำ เออเมื่อเราซูมในอสุจิของเราวันแรกเกิด วิศวกรอยู่ตรงกลางมีแพทย์อยู่หน้านิดนึงวักวิทยาศาสตร์นู่นนี่นั่นแต่กูเองมาก่อนด้วย เอาเผลอกูขัดขาพวกมึงด้วยซ้ำ ไงก็เลยเป็นกูแบบเนี้ย ไม่เก่งแต่แกมโกงเว้ย <laughs> มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งมอไซค์กลับบ้านระหว่างทางผ่านป่าช้าและทางก็เปี่ยวมากๆเธอก็ได้ยินเสียงคนร้องฮือฮือฮือเบาๆอยู่ใกล้เธอตอนนั้นเธอกลัวมากพอขับไปได้สักพักเสียงเริ่มดังขึ้นฮือฮือฮือคราวนี้เธอรู้แล้วว่าเป็นเสียงคนขับมอไซค์แต่เธอก็ยังนิ่งเฉยขับไปสักพักคราวนี้คนขับมอไซค์พูดเสียงสั่นๆว่าเคยตายไหมเคยตายไหมพี่คนนั้นกลัวมากเธอพูดไปว่าไม่เคยและไม่อยากตายด้วยคนขับมอเตอร์ไซค์หันมาตะโกนเสียงดังว่าอ้าวมึงไม่อยากตายอ่ะรีบเอาถุงก๋วยเตี๋ยวออกจากหลังกูมันร้อนกูหลายฮือแล้วนะ หนึ่งยิ้มป่ะ <laughs> เออนะไม่ขำก็ยิ้มก็ดี เมื่อคุณเข้าชมรมเชียร์ลีดเดอร์และสิ่งที่คุณกำลังทำ ชัดเจนไง เป็นคนชัดเจนที่การกระทำ กูไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะ ไม่ดูว่าหล่นหรือเปล่า เช็คไงเช็คความเป็น slope หรือว่าความเป็นลำดับขั้นแค่นั้นเองฮะ เออไม่ได้คิดเยอะเมื่อไหร่ที่คุณหลับตาคุณจะรู้ว่ามันมองไม่เห็น ใช่ ขอบคุณนะเน็กด้วยฮะสำหรับคำตอบ ของไลฟ์โค้ชอย่างนี้ฮะ เอาสักกระจ่างเลย ถ้าคุณลืมตาแปลว่าคุณจะจำไม่ได้ว่าตาอยู่ไหน หรือคุณมีตาไหม อันนั้นตาอ่าเป็นพ่อของแม่นะครับอันไม่ใช่ตาแบบอายตา กูต้องมานั่งแก้อะไรแบบนี้เหรอวะ ณห้องตรวจศัลยกรรมโรงพยาบาลแห่งหนึ่งผู้ป่วยรายหนึ่งเป็นโรคที่รักษายากมากแพทย์จำเป็นต้องผ่าตัดแพทย์เลยบอกว่าโรคที่คุณอยู่เป็นโรคที่รักษายากมากต้องรักษาด้วยการผ่าตัดเท่านั้นคนไข้บอกแล้วผมจะหายไหมครับหมอแพทย์เลยบอกต่อโดยลักษณะของโรคนี้ถึงจะทำการผ่าตัดก็มีโอกาสรอดแค่สองในสิบรายเท่านั้นคนไข้เลยถามต่อแล้วผมจะรอดหรือครับ แพทย์บอกไม่เป็นไรนะครับคุณโชคดีมากคนไข้โรคเดียวกับคุณผมผ่ามาแล้วแปดรายเสียชีวิตหมดแล้วคุณน่าจะเป็นสองในสิบที่เหลือครับ โล่งใจมากเลยหมอ <laughs> สุดยอดไปเลย แล้วถ้าไปออกคนที่เก้าแล้วฮะ คุณเชื่อสถิติหมอได้ไหมเนี่ย กูนี่ระแวงเหลือเกินนะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ อี พี นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับเป็นเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่รักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ไปยังโซเชียลที่รักและช่องแชททูนชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม ไป